ถ้าคุณกำลังมองหาร้านที่บรรยากาศดีแบบไม่เหมือนใคร ที่นี่คือ ODIN Bar & Cafe บาร์สไตล์ British Old School ที่เข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยก็ได้ feel เหมือนอยู่อังกฤษคลาสสิกทันที ทั้งงานไม้ โทนร้านอุ่นๆ และ detail ตกแต่งที่ดูเท่และมีเสน่ห์มากๆ
ว่าเขาแบบ ตกแต่งแบบสไตล์เหมือนสไตล์ยุโรปเช้ามาเจอแม่นงแม่น้ำดีอะ
ช่วงนี้ครับร้านได้จัดธีมคริสต์มาสแบบเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ต้นคริสต์มาสไปจนถึงพ็อปต่างๆ ซึ่งบอกเลยครับว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยสวยทุกมุมเลยครับ กลางวันนี่คือโหมดคาเฟ่ชิลๆมีอาหารกาแฟเครื่องดื่มของหวาน มานั่งทำงานอ่านหนังสือ หรือจะมานัดเพื่อนนั่งคุยก็ได้นะครับ บรรยากาศคืออบอุ่นและผ่อนคลายมากๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงเย็นร้านจะเปลี่ยนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับ เข้าสู่โหมดบาร์แบบเต็ม feel มีทั้งค็อกเทลเบียร์และเครื่องดื่มหลากหลาย พร้อมเพลงดีๆที่สร้างบรรยากาศให้ฟินยิ่งขึ้น ซึ่งผมเองเนี่ยก็ร้องเพลงอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ใครกำลังมองหาที่ที่รวมความคลาสสิกแบบอังกฤษ ODIN Bar & Cafe แห่งนี้ มาแล้วจะหลงบรรยากาศจนไม่อยากกลับจริงๆ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปที่ทางช่อง Chill With Mond ด้วยนะครับผม มีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาไปกินกาแฟแล้วครับผม ไปรับชมกันเลย
วันนี้นะคะเราจะพาไปอีกคาเฟ่หนึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวดำเนินสะดวก ผ่านสวนมะพร้าวกันมาเลยตามทางนะคะ ชื่อว่า Odin Bar and Cafe นั่นเอง อยากจะกระซิบว่าคาเฟ่เนี้ย กาแฟคือดีมากเป็นสูตรเฉพาะของร้านเขาชื่อก็เฉพาะเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านเป็นยังไง
รถเดินทางมาเรื่อยนะครับ ผมก็จะเจอตรงโรงพยาบาลดำเนินสะดวกนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย ยูเทิร์น มาเส้นนี้นะครับ เพื่อจะไปที่ร้าน ODIN Bar & Cafe นะฮะ อย่าเลยนะครับ ถ้าเลยต้องมายูเทิร์นข้างหน้านู้นอีกนะฮะ ให้จำตรงนี้ไว้ก็คือโรงพยาบาลดำเนินสะดวกนะครับ แล้วเลี้ยวยูเทิร์น
เพราะว่าพี่มอนเคยเลี้ยวผิดหลายรอบแล้ว <laughs> ที่เขาย้ำเพราะอะไรรู้ว่าเขาเลี้ยวผิดบ่อย ตัวนี้เขามาถูกนะเนี่ย ต้องปรบมือให้เพราะเขามาร้องเพลงทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
พอยูเทิร์นมาแล้วนะครับ ก็ให้มองทางซ้ายมือเอาไว้นะครับ หลายคนเนี่ยชอบเลย เพราะว่าทางเข้าจะเป็นทางเข้าเล็กๆนะฮะ พอเดินทางมานะครับผมก็จะเจอป้ายนะครับ เขียนว่าบ้านสุขโชคนะครับ ข้างหลังจะเป็นที่พักนะครับ แล้วก็ นี่ครับป้ายร้าน ODIN Bar & Cafe นะฮะ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ โอ้แล้วนี่ครับคนเยอะมากครับ
จริงๆคาเฟ่เขาคนเยอะประจำอยู่แล้วเนาะด้วยความแบบอ่ะชื่นชอบ
นี่
taste ของเขาอะ นี่เห็นไหมว่ามีโบใหญ่ๆหน้าร้านคริสต์มาสเวอร์ มีน้องหมีด้วย เป็นร้านที่ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยอะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ขอหาที่จอดรถกันนะคะ ร้านนี้เขามีชั้นสองด้วยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน สวยมากน่ารัก ชั้นสองก็เป็นเหมือนแบบถ่ายลงไปก็จะเห็นด้านล่างนะคะ มุมนี้ถ่ายลงไปสวยมากเลยนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน outdoor ของเขาเนาะรู้สึกว่าเขาแบบ ตกแต่งแบบสไตล์เหมือนสไตล์ยุโรปส่วนตรงนี้อย่างที่บอกไปเขาทำเป็นบ้านพักด้วย บ้านสมโชคนะคะ น่ามาพักผ่อนเนาะอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเจอแม่นงแม่น้ำดีอะ สวยอะ บรรยากาศดี ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ในโซนร้านเขาแล้วนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยคนเยอะมากๆ ถ้าใครอยากมาก็มาช่วงประมาณแบบบ่ายๆ แสงเข้าคือสวยมาก อยากให้ดูมากว่า นี่ เนาะ คือแบบเราถ่ายรูปตรงเนี้ยแสงกระทบหน้า อุ๊ย มันเลิศนะทุกคน แล้วมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้ชั้น2ก็มีนะคะ แล้วก็มุม outdoor ก็มี แล้วก็มี มุมโซนร้านข้างในเนาะ จะแบ่งเป็น2โซนนะคะ ซึ่งโซนที่เรานั่งก็จะเป็นโซนที่ติดกับกระจก นี่คิดว่าแบบนั่งโซนนี้ก็ถ่ายรูปสวย เพราะว่าแสงมันเข้าเต็มที่นะคะ แล้วเมื่อกี้ที่เราสั่งไปเนาะ ก็จะเป็นกาแฟที่บอกว่าเป็น signature ของเขาชื่อว่า Odin Signature นะคะ ราคา 85 บาท แล้วก็สั่งเป็น อเมริกาโน่สับปะรด ราคา 85 บาท ส่วนตัวเราอะไม่เคยกินอเมริกาโน่กับ สับปะรดเลยนะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็สั่งเป็น ข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็น อันนี้ก็ราคาดีเหมือนกัน 129 บาทเอง เราได้กินเนื้อทุกคน แล้วก็เป็น fish steak นะคะ เป็นเหมือน fish and chips เนาะ ราคา 169 บาท เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ ได้มาแล้วนี่เค้กเป็น Christmas gift จากทางร้านนะคะ ซึ่งน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ส่วนอาหารคาวนะคะ ก็มาแล้ว แล้วก็2อย่าง อันนี้คือสาระของหวานของอย่างเรานะคะ ก็ต้องกินปะ ต้องมากินแน่นอน ส่วนอันนี้มาแล้วนะคะ เป็นอเมริกาโน่สับปะรด
นี่เมนู signature นะครับโอดินนะฮะ
ใช่
อืม
ดีอ่ะ อันนี้ดีเลย
อร่อยมาก
อันนี้มีความแบบอมเปรี้ยวอ่ะ เฮ้ย อร่อยเลย สดชื่นเลย เป็นกาแฟที่สดชื่น ใช่ไหม เป็นไงอร่อย
โหรสชาติแบบดีอะสดชื่นเลย
เออ อันนี้ดีอ่ะ ใช่
ดื่มแล้วสดชื่นเลยฮะ
เนาะ อืม อันนี้เหมือนซอสทาท่าไหม ดูเนื้อปลาเขา ดูเนื้อปลา เริ่มเลย
หมดเลย อืม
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 อืม อันนี้ดี
นี่ก็ดี มาพักกันไหม
อืมชอบที่แบบมันร้อนๆมาก เนื้อปลาคือทอดสดนะเนี่ยเพราะว่าร้อนมาแหละ เอาอ้วน
กินครับ ไม่หลงเลยบ้าง
กินเลย
เป็น
เนื้อเป็นเนื้อแฮมเบอร์ก อืม
อร่อย
อืม อืมอร่อยอ่ะ ดีเนาะ
เป็นไงกันบ้างครับผม ใครที่ชื่นชอบคาเฟ่ feel นี้ ฝากกดติดตามแล้วมาเจอกันที่ ODIN Bar and Cafe นะครับ สำหรับวันนี้ Chill With Mond ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย